พระปฐมเจดีย์ราชราชวรมหาวิหาร วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม เข้ามาอีกรอบ องค์พระปฐมเจดีย์เป็นพระสถูปเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณเจ้าเอ้ยวัด เอ้ย เออซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดพระปฐมเจดีย์ราชธรรม
ราชวร
ราช วรราชวรมหาวิหาร ราชวรมหาวิหาร วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐมตัดต่อได้ปะ
ได้
แบบว่าเราพูดผิดแล้วเราก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ไปตัดเอาเองแล้วกันนะ
อันนั้นจะจะเซียนไปหรือเปล่า
อืม
ได้ปะหรือว่าจะต้องเอาแบบว่า
แต่ว่าถ้าว่า
เป๊ะๆ
พยางค์หนึ่งตัดแล้วก็ไปพูดอีกมันไม่ได้นะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเรา
อืม
ตัดยาก
พูดแบบว่า ไอเราติดตรงชื่อวัดเนี่ยแหละ
วอระมาอะไรนะ
วรมหาวิหาร องค์พระปฐมเจดีย์เป็นพระสถูปเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม
ซึ่งตั้งอยู่ในวัดพระปฐมเจดีย์
ซึ่งตั้งอยู่ในวัดพระปฐมเจดีย์
ราชวรวิหาร
ราชวรมหาวิหาร
อืม
ซึ่งตั้งอยู่ในพระ ซึ่งตั้งอยู่ใน ซึ่งตั้งอยู่ในวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม
อืม
เอาพูดแค่นี้นะ
อ้าว
วัดพระปฐมเจดีย์ นะ เป็นพระสถูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
วิดีโอนี่มันส่งให้ในเฟซได้ใช่ป่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ในวัดพระ
ไฟล์มันจะใหญ่ไปไหม
ปฐมเจดีย์
ลง
ก็ก็โหลดโหลดพักหนึ่งอ่ะ
ราชวรมหาวิหาร
เอาเริ่ม
ลง YouTube ก่อนก็ได้
โอเคนะ
ลง YouTube
ลงได้ไหม ลง YouTube แล้วก็ตั้งเป็นเข็นเข็นเข็นอะไรเราอะ
อืม
ห้า